ขาเนี่ยใช้เครนแบบเครนใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะเพราะว่าหนักมากลองดูเทียบกับตัวคนได้นะคะ คือเศียรหนึ่งเศียรเนี่ยใหญ่กว่าตัวคนหนึ่งคนนะคนสองคนยังไม่เท่าเศียรหนึ่งเศียรเลยนะคะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้ากลางให้โทรศัพท์ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักหาลูกค้าคือมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้าคะ ผู้ใดได้เห็น กำลัง ขึ้นเศียรปู่นี่ขอให้ปังๆเลยนะคะวันนี้ วันนี้ด้วยงวดนี้ด้วย
เก้าอี้เกียร์ตาเก้าอี้
ไม่เป็นไรค่ะยืนได้ยืนได้
อืม
โอ้โหทุกคน
สูงมาก
สูงมากเก้าเมตรค่ะ โอ้แม่เจ้า เมื่อวานนี้ยากมากเลยเนาะตอนที่ทำฐานเนาะ
ต้องเอาเป๊กให้ได้มาตรฐาน
ดูดิ ทุกคนดูนะคะแบบไม่ได้ง่ายเลยนะเป็นอะไรที่แบบลำบากมากนะคะ ยากมากต้องใช้คำนี้ไม่ไม่ไม่ลำบากแต่ว่ายากมากนะคะ คือไม่ใช่แบบว่า ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ปู่บอกว่าถ้าง่ายๆไม่ดีค่ะปู่บอก ปู่บอกว่าต้องยากๆหน่อยนะคะอะไรที่จะได้มา ท้องฟ้าแจ่มใสมากแดดก็ร้อนมากเช่นเดียวกัน โทรศัพท์ค้างหรืออะไรทำไมคนดูแบบ ไม่ขยับเลย เออขยับแล้วขยับแล้ว
โอ้
สูงมากอะดูเทียบกับตัวคนนะคะผู้ชายตัวใหญ่นะคะ เก้าเมตรอะค่ะทุกคนสูงแบบเก้าเมตรอะค่ะ ฮะ ไม่ได้ยิน
ไลฟ์อยู่ เราจะใช้คือเขาก็ไม่เป็นไร
อ๋ออ๋อก็ก็ใช้ดิทำทำไม
ทำไปเลย
อ๋อ ปิด ปิดแอร์หน่อย
เดี๋ยวดูเดินไปบอก
น่าน่าน่ารวยเลยไหมบอก อามบังอะ บังแบบบังปู่เลยอะ อีกกี่วันเสร็จคะเนี่ย อ๋อโอเคเลยค่ะ นี่ด้านข้างจะเป็นหินแบบนี้ค่ะ เรียงขึ้นไปห้าชั้น ด้านข้างอะจะเป็นหินเรียงขึ้นไปห้าชั้นรอบบ่อ แล้วก็ตอนนี้ดูดน้ำออกนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่
สูงมาก
สูงมากจริงๆ ด้านบนเนี่ยหนึ่งจะเสียบเป็นไดไอซ์นะคะ จะต่อเป็นไดไอซ์
สังเกตที่ขอบสะพานมันล่าวมันล่าวไป
ไหน
เมื่อกี้นั่นหลอยเดินมาสังเกตดูขอบสะพานมันล่าว
ตรงไหนอะ
อยู่ที่มันล่าวลึกเลย ถึงบ้าน
ถ่ายเออเนี่ย ถ่ายไปให้เขาดูดิ
ทำไมไม่ขอบสะพานมันล่าว
พรุ่งนี้ผมขออนุญาตนะครับพรุ่งนี้ผมขอใช้ไฟทั้งวัน
ได้แต่ต้องไม่ติดแอร์
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าคุณแม่ไลฟ์สดไฟก็เลยใช้ไม่ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
พี่หนูฝากแจ้งช่างหน่อยว่าทำไมมันแตะมัน
ได้ครับเพราะเดี๋ยวต้องมา มาซ่อมแล้วก็ต้องปูกระเบื้องอีกครับ
ใช่
เดี๋ยวมาดูตอนที่ปูกระเบื้องเลยครับ
มันจะมันเล่า
ครับ
อันนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะไฟ
ใช้ได้แล้วครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เขาเชื่อมเสร็จก่อน
พรุ่งนี้ต่อทั้งวันเลย
ได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้เขาเชื่อมเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูใหม่ เราไปดูปิงปองกันก่อน เราไปดูปิงปองกันก่อนทุกคน เราค่อยกลับมาดูใหม่เขากำลังเชื่อม เชื่อมจะใช้เวลานานมากเลยค่ะ
น้องแจ้งยังว่าต้องมี
องค์ปู่
เขาบอกเราเราเลยบอกว่า
ด้านหน้านะคะจะเป็นเจ็ดเศียร อันนี้เป็นกล้องสดแล้ว หน้าสดก็จะสภาพ สภาพ ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์นะคะย่านพ่อแม่พี่น้องตกใจ ใหญ่แบบองค์ใหญ่มากเลยนะคะ องค์ใหญ่แบบ ไหนเนาะหาพ่อพ่อ องค์ใหญ่มาก มาจากไหนอีกแล้วเนี่ยฮะมาจากไหน อย่ามาเชิดใส่นะ
อยู่อย่างนี้แหละทั้งวัน
มาจากไหนเนี่ย แม่ เชิดใส่อีกต่างหาก
เอาอยู่ ไป
ฮะ อะไร
เสียงเสียงบอก
อ๋อ มา เราจะให้แคปปิงปองกันแล้ว จะให้แคปปิงปอง ปิงปองแป้วปิงปอง มา แคปปิงปองนะคะ เก่งมาก โอ้ย กว่าจะได้อย่างนี้ก็โดนด่าเยอะอยู่ค่ะ ก็เป็นความตั้งใจเป็นเจตนาของเรานะที่แบบตั้งใจจะทำ เอาคือไม่โฟกัส เอา เอากล่องเป็นอย่างนี้ เอากล่องคือบ่โฟกัส หวี กล้องไม่โฟกัส เอา เป็นไรไม่โฟกัสล่ะ เอามันโฟกัสพื้นทุกอย่าง แต่ว่ามันไม่โฟกัสโทรศัพท์ เอา กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาเป็นกล้องหน้า มันไม่โฟกัสอะ มันเป็นอหย่างวะมันบ่โฟกัส สาธุสาธุนะคะ